สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Black Clover Mobile นั่นเองท่านผู้ชมครับก็มีคนถามกันมาค่อนข้างเยอะนะครับวิธีการโหลดเกมลงเกมนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวจะทำในคลิปนี้เลย Black Clover Mobile มันจะมีอยู่ทั้งหมด 2 เซิร์ฟด้วยกันเนาะมีเกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับเลือกเซิร์ฟที่จะเล่นก่อนในขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันครับทีนี้นะครับเมื่อเราทำการกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างเลยท่านผู้ชมครับ มันจะมีอยู่2เซิร์ฟเวอร์ด้วยกันนะก็จะมีในส่วนของตัวเกาหลีนะครับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ ญี่ปุ่นนะครับอันนี้เลือกเลยว่าเราจะทำการดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับอย่างเช่นในคลิปนี้จะสอนตัวเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแล้วกันเนาะอันล่างตัวนี้นะครับให้กด ไปเลยนะมันจะเปิดหน้า Cool App ขึ้นมานั่นเองท่านผู้ชม จะเปิดหน้า Cool App มาแบบนี้แล้วก็ให้ทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่มันจะมีไอคอนดาวน์โหลดแบบนี้นี่ปุ่มสีฟ้าๆเนาะให้ทำการติดตั้งในส่วนของตัว Cool App ให้เรียบร้อยเนาะดาวน์โหลดรอแป๊บหนึ่งเมื่อทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการเปิดในส่วนของตัวแอป Cool App นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยเนาะกดเปิดติดตั้งแบบนี้นะครับกดเสร็จนะครับเมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราสลับมาที่หน้าเดิมนะครับแล้วก็ให้เลือกอันเดิมนะ มันจะเด้งไปที่ตัวแอปนะครับ ถ้ามันติดตั้งแอปแล้วมันจะเด้งไปที่ตัวแอปนะแต่ถ้ามันไม่เด้ง แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงปุ่มสีฟ้าอีกรอบหนึ่งครับมันจะเด้งไปที่ตัวแอปนะถ้ามันไม่เด้งนะแบบที่ผมกดนะครับ เมื่อเราเข้ามาครั้งแรกนะครับให้เรากดตรงนี้นะครับที่มีลูกศรชี้ลงใต้ Facebook ครับเห็นปะแล้วก็กดตัวนี้นะครับกดเข้าไปเลย นี่เข้าแบบไม่ผูกบัญชีเนาะแล้วก็ด้านซ้ายบนนะครับให้กดกลับมาหนึ่งรอบ นี่มันก็สามารถเด้งมาที่หน้าดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับให้กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยกดอนุญาต แล้วก็รอการดาวน์โหลดตัวนี้แป๊บหนึ่ง ทีนี้นะครับเมื่อทำการดาวน์โหลดตัวไฟล์ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มในส่วนการติดตั้งขึ้นมานั่นเองท่านผู้ชมครับตอนนี้เรารอแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าด้านล่างนะครับมันยังขึ้นในส่วนของการดาวน์โหลดนะทีนี้นะครับมันจะเด้งแบบนี้มาให้เราทำการตั้งค่าก่อนเนาะสำหรับใครที่แบบไม่เคยตั้งค่าตัว Cool App นะครับไปที่ตั้งค่าแล้วก็ทำการอนุญาตแอปนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเลย คือถ้าไม่กดอนุญาตอ่ะมันจะไม่สามารถติดตั้งในส่วนของตัว Black Clover Mobile ได้นั่นเองนะครับสำหรับการติดตั้งแอปจากภายนอกหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้นะครับเมื่อรอแล้วมันไม่ติดตั้งเสร็จให้เรียบร้อยสักทีนึงนะครับให้เราเปิด Cool App ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับหน้าเดิมนะ ให้กดติดตั้งซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะสำหรับใครที่มีปัญหานะครับใครที่ไม่มีปัญหาไม่ต้องทำวิธีเดิมนะครับไม่ต้องติดตั้งซ้ำนะถ้ามันติดตั้งได้เรียบร้อยนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นให้ติดตั้งแบบนี้หลังจากนั้นนะครับถ้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะมีคำว่าเริ่มขึ้นมาแบบนี้ก็คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มีในส่วนของตัว Black Clover มาเรียบร้อยแล้วเนาะวิธีต่อมานะครับให้กลับไปที่ตัวเว็บไซต์ผมนั่นเองนะครับ นี่จะมีในส่วนของตัว VPN อยู่นะครับให้กด VPN ตัวแรกของญี่ปุ่นเนาะ กดแล้วมันจะเปิดที่ Play Store นะครับนี่เลือก Play Store เลย นี่ตัวนี้นะครับให้ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยหลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วให้ทำการเปิดแอปกดไม่อนุญาตก็ได้เนาะไม่ต้องแจ้งเตือนนะครับกดปุ่มเขียวแล้วก็เลือกประเทศที่เราจะใช้นะครับแบตจะหมดด้วยนะ <laughs> เลือกประเทศที่เราใช้นะเราใช้ Japan นะครับก็เลือกหาในส่วนของตัว Japan เนาะกดเข้าไปที่ Japan ทีนี้จะมีอยู่2เซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับก็คือจะมีตัวเกล1ตัวเกล1แล้วก็ตัวเกล2เนาะอันนี้เลือกตัวเกล2แล้วกันผมอาจจะพูดลิ้นพันกันหน่อยนะเพราะว่านอนค่อนข้างน้อยเมื่อเลือกตัวเกียว2เรียบร้อยแล้วนะครับกดปุ่มเขียวเลยทำการ Connect แล้วก็อนุญาตถ้าขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นการเปิด VPN เรียบร้อยแล้วเนาะให้ดึงแถบด้านบนลงมาเพื่อทำการเช็คนะครับ นี่แบบนี้ก็คือต่อสำเร็จเรียบร้อยแล้วให้ลองทำการเข้า Black Clover Mobile ดูเมื่อเข้า Black Clover Mobile แบบนี้ได้ท่านผู้ชมครับ แสดงว่าเราต่อ VPN ถูกต้องแล้วก็สำเร็จนะครับเรากดติ๊กปุ่ม สีส้มไม่ใช่สีเขียว <laughs> สีส้มนะแล้วก็กดอันล่างก็ได้นะไม่ต้องผูกบัญชีนะครับ แล้วก็กดปุ่มสีส้มนะครับทำการดาวน์โหลด patch เนาะ ขั้นตอนการดาวน์โหลด patch ตรงนี้ท่านผู้ชมครับ เนี่ยเรากดดาวน์โหลดไปก่อน เดี๋ยวมันจะมีการโหลด patch ด้านขวานะครับให้ทำการดาวน์โหลดสักนิดนึงให้มันขึ้นสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอก่อนให้มันขึ้นสักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยเราจะออกไปปิดในส่วนของตัว VPN กันนั่นเองนะครับเพื่อความเร็วในการโหลด patch เราทำการปิด VPN นะครับให้กลับมาที่ตัวแอปตัวนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มสีแดงทำการปิด VPN เลยกดอีกครั้งหนึ่งเมื่อปิด VPN เรียบร้อยแล้วแถบด้านบนจะไม่มีตัว VPN เหมือนเมื่อกี้เนาะให้กลับไปที่ ตัว Black Clover นะครับ ทีนี้นะครับจะทำการดาวน์โหลด patch แบบรวดเร็วนะครับเดี๋ยวรอจน patch เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับทีนี้นะครับหลังจากที่ทำการโหลด patch เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าเกมกันเลยนะ ตอนโหลดต้องเปิด VPN ก่อนนะครับเมื่อโหลดขึ้นเปอร์เซ็นต์แล้วเราไปปิด VPN แล้วก็ให้อินเทอร์เน็ตปกติโหลดได้เลยนะครับมันจะได้ค่อนข้างเร็วเนาะตรงนี้นะครับจะเป็นการใส่ปีเกิดนะครับใส่ตามเขาได้เลยง่ายสุดนะครับ1 1992แล้วก็0605ก็ได้อะแตกต่างก็ได้อะ แล้วกดปุ่มสีส้มไหม วันนี้ผมนอนน้อย <laughs> เสียงมันจะแปลกๆหน่อยแล้วก็ลิ้นมันจะพันไปพันมาท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับวันนี้งานเยอะด้วยนะ แล้วก็นอนน้อยนิดนึงนะครับนี่สามารถเข้าเกมได้ปกติแล้วนะ เนี่ยอันนี้เราอยู่ในเกมปกติแล้วไม่ได้เปิด VPN นะครับเนี่ยไม่ได้เปิด VPN นะใช้แต่ Wi-Fi ปกติเลย นี่อัดคลิปนี้ค่อนข้างดึกแล้ว โอเค จะอัดตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะแต่ไม่ว่างนะครับ เนี่ยคืออยากให้มันหมุนจอได้อะคือมันหมุนจอไม่ได้นะแล้วก็ตอนนี้โทรศัพท์จะดับแล้วนะครับ มันมีพวกไอ้นี่ด้วยนะครับมีพวกของด้วยนะพยายามเดินหาแล้วกันนะ มันจะมีของที่เป็นกล่องครับ นึกว่าเดินไปได้ เนี่ยมันจะมีของที่เป็นกล่อง เนี่ยแบบนี้เราสามารถเปิดได้นะ เนี่ยอันนี้เปิดให้ดู มันจะมีเงินอยู่นะครับ แบบนี้ นี่ สามารถเข้าไปในโบสถ์ได้ไหมลองเข้าไปดูดิ สามารถเข้าไปในโบสถ์ได้แล้วมีหีบสมบัติอยู่ด้วยนะ นี่ ไอเทมนิดๆหน่อยๆก็เอาเถอะท่านผู้ชมมันเป็นของฟรีอ่ะอย่าไปซีเรียสมาก นะเรามาเดินคุย quest กันนะครับเกมนี้ก็คือ7บาทดีๆนี่เองนะครับแค่เปลี่ยนอนิเมะนะแล้วก็ภาพสวยมากอันนี้อวยตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอเข้าไทยนะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบภาษาญี่ปุ่นไม่ชอบภาษาเกาหลีอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยว ตัวเกมก็จะมีเปิดให้บริการในไทยด้วยนะครับสรุปอีกรอบนึงนะครับ ลงเกมให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการเปิด VPN พอเปิด VPN เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการโหลด patch ขึ้นสัก 1% นะครับแล้วก็ไปปิด VPN แล้วก็โหลด patch แล้วก็เข้ามาเล่นได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ VPN แล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Japan ตรงนี้นะครับ เรามาตรงนี้นะครับเราจะมา ตัดไม้กันนี่ครับ ตัดไม้แบบบ้าพลัง โอ้โหโดนแย่งตัดหน้าแบบสบายๆนะ เพราะว่าเราใช้พลังเวทไม่ได้นะในช่วงแรกช่วงต่อไปก็ใช้ไม่ได้ <laughs> โอเค นี่ค่อยๆเล่นไปนะครับ เกมนี้มีกาชาสุ่มฟรีประมาณ20ครั้งด้วยนะ ถือว่าคุ้มมาก โอเค มาตรงนี้เลย นี่ แล้วก็มาคุยกับยูโนะนะครับ ฟึบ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  ค่อนข้างลื่นนะสำหรับโทรศัพท์ผมนะครับแล้วก็โทรศัพท์ค่อนข้างร้อนนะใครมีคอมมาเล่นใน Emulator ดีกว่า นะครับจะดีที่สุดนะ ทีนี้เราจะไปจับในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรไอตัวหนังสืออะกีมัวใช่ไหม นี่แหละมาจับกัน ฟึบเข้าให้ โอเคมีการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับขอสู้สักนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ดูเฉยๆแล้วก็เสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ